ก่อนว่าเคยแตก ดูไว้นะ ดูไว้นะ ดู step ไว้ไปไง หินพร้อมนะ เพออยู่ไหน เพออยู่นี่ เสียวอ่ะ อีกแล้ว อุตส่าห์ผมได้มาสองพันวันนี้เจ๊ผมเจ๊งอีกแล้วเหรอ สี่พันนะ ไปไหนละคอหาย โอ้โห บวกไม่ได้แล้วใจคอไม่ดี ดูไว้ <laughs> ใจคอไม่ดีคอคอหายว่ะ เฮ้ยบวกไม่ได้บวกแล้วเนี่ย คอไปไหนเนี่ย คอนี่ ดูไว้ดูไว้ เราเราเรารีตัวดีไหมเรารีตัวดีกว่า เออเขาไม่รีเรารีดีกว่า เรารีดีกว่า เขาไม่รี มาเดือดอะไรก่อนนอนเนี่ยฮะ ตอนคนดูเยอะๆมันทำไมไม่เดือด ไม่จะไม่ต่อด้วย เนี่ยมันจะติดตั้งแต่อันนี้แหละผมว่า หาเรื่องเสียตังค์ให้ผมอีกแล้วเนี่ย มีคนขอซื้อหกพันยังไม่ขายเลยเนี่ย เนี่ยเขาจะมาขอซื้อหกพันนะคออะ ถ้าพรุ่งถ้าวันนี้แตกนะ ถ้าแตกนะ ผมก็ต้องขายทาริสกินนะพวกเนี้ย <laughs> ขายทาริสกินนะครับ เราเรา เราขู่ไปก่อนหนึ่งที่ ไอ้ยะอย่าหลอก โอ้ย นี่มันลกอ่ะทำไงดีอ่ะ นี่มันลกอ่ะ มันไม่เข้าจังหวะเราอ่ะ มันลกอ่ะ ก่อนเดี๋ยวก่อน พร้อมยังพร้อมยังหกพันเรานะครับหกพันเรา พร้อมยัง พร้อมยัง ไปหนึ่งนะครับ เขาไม่กดเรากดเองเพออะ ไป อุ้ยลืมไปต้อง channel สิบสาม ว้าว <laughs> เป็นไงล่ะ มีคนสั่งเว้ยให้เรา ลืมอัดวิดีโอไว้ว่ะ